สวัสดีครับพบกับผมใหญ่ชินบัญชรนะครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับเกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ดู YouTube นะครับของพี่ไตรเชษฐ์นะครับ แล้วก็ปรากฏว่า เรามีเพื่อนแล้วนะครับ เหตุผลที่มีเพื่อนมาแล้ว เพราะว่ามี คนที่มีของคล้ายเรานะครับ เราไม่ได้อุปโลกแล้วนะตอนนี้เพราะว่ามีการเปิดประเด็นเกิดขึ้นแล้วครับ เขาเรียกว่าวารีกุญชรหรือกุญชรวารีหรือช้างน้ำนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ มีคนกล้าเปิดประเด็นนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็อ่านเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยได้มาจากขุนพันธ์นะครับ ที่โด่งดังในเรื่องของการสร้างจตุคามรามเทพนะครับ ท่านก็เคยอธิบายเรื่องนี้เหมือนกันขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ เพราะว่าท่านก็บอกว่าท่านเคยเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ เคยจับโจรในป่านะครับ ที่อยู่ในป่าลึกทางภาคใต้นะครับ แล้วก็ได้ ประสบพบเจอนะครับ เกี่ยวกับ ช้างน้ำนะครับ ขออนุญาตเรียกคำว่าช้างน้ำดีกว่าครับ มันจะได้มอง ถ้าเราบอกว่าวารีกุญชรคนมันไม่ค่อยมันจะเหมือนคล้ายๆกับราชาศัพท์นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะโอเค ในเมื่อมีคนเปิดประเด็นมาให้เราแล้ว แสดงว่าเราไม่ได้บ้า เราไม่ได้พูดคนเดียว เราไม่ได้รู้คนเดียวนะครับ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะมีคนเปิดประเด็นแล้วไม่แล้วคือมันมีการ เกิดกับการ ยังไงอะ มีการเปิดประเด็นนะครับ การเปิดประเด็นในครั้งนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ และเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับ ก็อยากจะบอกหลายท่านนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แล้วเกิดและเป็นข่าวโด่งดังนะครับ ในปี3กว่า หรือประมาณ4กว่าก็เห็นว่าเป็นข่าวโด่งดังนะครับ แล้วช้างน้ำชุดนี้นะครับ เราก็คิดว่ามันคงจะเป็นเปลือกไม้ หรืออะไรก็อะไรไม่รู้ หรือใครมาปั้นเกี่ยวกับ การทำพระนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมดูแล้วว่าเฮ้ยเขามาทำเองหรือเปล่า สร้างเองหรือเปล่า มันเป็นเหมือน story นะครับ เหมือน story ที่เราคิดว่าเขาอาจจะมีเกจิรุ่นเก่าๆสร้างนะครับ เกจิรุ่นเก่าๆสร้างประมาณนี้ นั่นคือความหมายของตอนที่เมื่อประมาณ 5-10 ปีที่แล้วนะครับสำหรับความคิดผมนะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะครับ พอเราเริ่มศึกษาจริงๆนะครับ แล้วก็มีคนเปิดประเด็นอย่างของพี่เทพไปทำ YouTube ที่อะไรเมืองกาญนะ แล้วก็มีคนนำช้างเหล่านี้ออกมานะครับ ก็หลายเชือกอยู่นะครับ ขออนุญาตเรียกเชือกนะเพราะช้างเรียกเชือกนะครับ โดย ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเอง จะมี และก็ไม่คิดว่าตัวเองบ้า ณ ตอนนี้ผมไม่ได้บ้านะครับ งานนี้พูดเรื่องจริงเลยนะครับ วารีกุญชรคือช้างน้ำนะครับ มีที่มาที่ไปเกิดขึ้นจริง มีเข้าเครื่องสแกนนะครับ ดูวัตถุข้างในว่าเป็นการปั้นขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาพิสูจน์ออกมาแล้ว เมื่อเขาพิสูจน์มาแล้ว เราเปิดประเด็นเลยนะครับ ของผมเนี่ยจากตัวเลขที่ผมมีนะครับ เป็นหลักร้อยตัว นะครับเป็นหลักร้อยตัว วันนี้ชอมเปิลเรียกน้ำย่อยนะครับและเราก็เปิดประเด็นเลยนะครับมันเป็นเครื่องรางอย่างดีนะครับช้างคือสัตว์ใหญ่นะครับช้างคือสัตว์ใหญ่เพราะฉะนั้น ใครที่นะครับยังไม่เคยมีให้เตรียมตัวได้เลยครับเพราะใหญ่ชินบัญชรจะแบ่งให้ การแบ่งให้ของผมเขาเล่นกันณตอนนี้ ตัวหนึ่งหลักล้าน สำหรับใหญ่ชินบัญชรไม่เคยคิดเรื่องเงินครับ ชอบก็ทักไม่ชอบก็ผ่านเข้ามาศึกษายินดีอาจจะได้โชว์ตู้ทั้งตู้นะครับนี่คือสิ่งที่ใหญ่ชินบัญชรทำไม่เหมือนใคร ไม่ได้เป็นพาณิชย์เรื่องการค้าขายชอบก็แบ่งกันไปเอาไปบูชากัน ช้างคือสัตว์ใหญ่ช้างเป็นของคู่บ้านคู่เมืองนะครับแล้วช้างเหล่านี้มีตัวตนจริงนะครับอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับพบมากที่ไหนนู่นนะครับ เขตเมืองกาญนู่นครับป่าดิบชื้นนะครับหรือทางใต้ป่าดิบชื้นนะครับเขียวขจีตลอดทั้งปีช้างนี่ตายได้ยังไงหนึ่งก็อาจจะตกน้ำตายหรือ เป็นโรคตายหรืออะไรก็แต่คือเราต้องจินตนาการไปว่าของเหล่านี้ มีดีอยู่ในตัวไม่จำเป็นต้องปลุกเสกแต่ด้วยว่าพระเหล่านี้ตามที่ประวัติที่ผมทราบ เป็นพระธุดงค์ที่ได้ไว้และก็ผ่านป่าที่ได้เก็บสะสมเอาไว้ และผมกล้าเปิดประเด็นเลยว่าของเราของแท้แน่นอน เพราะมีคนเปิดประเด็นมาแล้ว นะครับเปิดประเด็นมาแล้วเขาเผยแพร่ออกมาเป็นความรู้เราเองก็เช่นกันเราก็อยากจะเผยแพร่นะครับเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับอยากศึกษาเราก็ยินดีเปิดประเด็นให้เหมือนเราตั้งศูนย์ใหญ่ โชว์พระอวดพระดูพระสอนพระ อันนี้เป็นของที่จะบอกว่าพิลึกหรือพิสดารก็ได้ แล้วเป็นของที่ หายาก ไม่ใช่มีเงินแล้วจะได้ครอบครองนะครับท่านลองพิจารณาดีๆนะครับ นี่ช้างนะครับช้าง เล็กที่สุดในโลก นะครับ บางอันนะครับงาหายเพราะเกิดจากการสมัยก่อนช้างมันจะไล่ชนกันฟิดกันหรือสลัดงาเขาก็เขียนไว้ชัดเจน ผมเองก็เปิดประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันว่า ของเรา มีดีเราก็กล้าพูดกล้าอวดกล้าโชว์แต่ด้วยสถานการณ์ที่เราไม่อยากจะอันนี้เพราะว่ามีการทำงานอยู่ในนี้เราก็เลยไม่ได้โชว์เยอะนะครับเพราะปกติผมจะโทรเต็มโต๊ะเลย นี่ก็คือเป็นที่มาแล้ว YouTube นี้ก็ผมก็อยากให้ทุกคนนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการนำเอาของที่หายากหาชมได้ยากมาอวดมาโชว์นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ไม่ใช่ว่ายายชิมชรจะมีแค่สมเด็จหรือพระต่างๆเกจิต่างๆแต่ยายชิมชรยังมีเครื่องรางที่หายาก นะครับ ท่านจะต้องย้อนกลับไปเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับท่านถึงจะได้ครอบครอง ผมเองก็เช่นกันผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้ครอบครองแบบผมนะครับอยากจะแบ่งให้และชุดนี้ก็คือ งายาวมาก นะครับ บอกเลยมีอายุทั้งนั้นนะครับเขาไปพิสูจน์มาแล้ว แล้วมันก็ได้ผลตามที่เขาพิสูจน์มานะครับว่าเป็นของแท้ของมีชีวิตมาก่อนนะครับ มีการ เอ็กซเรย์ดูภายในมีโครงสร้างอะไรทุกคนเห็นแล้วนะครับในช่องทางของพี่ไตรเทพ Channel นะครับผมเองก็ต้องเปิดประเด็นบ้างแหละครับเพราะว่าผมคงไม่ได้บ้าแล้วเพราะผมบอกเลยว่า คิดว่ามันเป็นของการทำเลียนแบบขึ้นมาแต่จริงๆไม่ใช่มันมีชีวิตมันมีตัวตนมันมีจริง ในป่าหิมพานต์ในพลานป่าที่มีสะสมพระธุดงค์ที่เดินฟังไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรอะไรที่อยู่ตามตะเข็บ ล้วนแต่เป็นของที่มาจากทางนู้นทั้งนั้นนะครับประเทศไทยเนี่ยยากที่จะมีนะจะมีก็มีทางใต้ป่าดิบชื้นถามว่าใครมันจะเข้าไปหาครับไม่มีหรอกครับยกเว้นแต่คนรุ่นเก่าๆเขาเก็บเอาไว้เป็นมรดกตกทอดสืบทอดกันมาว่า ของเหล่านี้มีชีวิตมีตัวตนจริงแล้วเราคิดว่าเรากล้า แบ่งได้ ไม่ต้องท่านไม่ต้องหอบเงินเป็นล้านๆมา หาผมนะครับเพียงท่านดูคลิปนี้แล้ว ท่านได้อะไร ท่านเห็นอะไร นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกสอนนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายนะครับการเข้าใจกันง่ายเนี่ยนะครับ ผมก็เน้นเลยนะครับว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมและมีการมี อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำ YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรนะครับคู่กับ Facebook ไปเลยนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายเลยแล้ว คุยกันยาวเลยนะครับ เราก็จะเริ่มเปิดประเด็นเลยนะครับก็อย่างที่ผมได้คุยนะครับ เราจะเริ่มเปิดประเด็นเป็นประเด็นแรกเลยนะครับ ในการแบ่งเช่าพระทุกครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรามีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับไม่ใช่ทำอะไรไปแล้วไม่ก่อ เกิดโทษหรือการนินทาโจมตีใส่ร้าย เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นสิ่งที่เราทำนั่นก็คือการ แบ่ง ปัน แบ่งเช่าศึกษา สิ่งที่เราทำให้ นั่นคือความสบายใจของเราและทุกคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ย เรายินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ผมจ่าชินบัญชรนะครับ มีแบรนด์ที่พอได้นะครับ อยากจะ เผยแพร่แล้วก็บอกสอนกันเพื่อเป็นความรู้กันนะครับ เหมือนผมเผยแพร่บล็อกเขาเอาพระมาจากจังหวัดไหนก็ไม่รู้มาใส่บล็อกผมปรากฏว่าไงครับใส่ได้พอดีแล้วจะบอกว่าผมทำบล็อกปลอมได้ยังไง เนี่ยครับไอคนที่พูดเขาไม่รู้หรอกครับ และไอเนี่ย ผมทำเป็นเหรอครับ นะครับเขาไปดูข้างในว่ามีอะไรนะครับบางเนี่ยมีหางช้างมีงวงช้างมีหูช้างมีหน้าผากช้าง แล้วผมจะรู้ได้ไง ผมไม่มีความรู้คนเราพวกของเหล่านี้นะครับณตอนนี้เราเปิดประเด็นให้แล้วนะครับ ใหญ่ชินบัญชรกล้าเปิดประเด็นว่าใหญ่ชินบัญชรก็มีของสะสมที่หายากที่สุดในโลกเหมือนกัน นั่นก็คือกุญชรวารีหรือช้างน้ำนะครับที่อยู่ในป่าดิบ นะครับหายาก นะครับหายาก นะครับ แล้วเราก็ใครที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวชมก็ยินดีมาที่ศูนย์สาขาเราก็คือที่พิมพ์คำว่าวัดไผ่สะเดาเนี่ยท่านจะเดินทางมาถึงเราได้โดยอัตโนมัตินะครับ และนี่คือสิ่งดีๆที่เรานำเสนอนะครับเราไม่ได้มีแค่นี้ เรามีเป็นร้อย นะครับแต่เป็นร้อยเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนที่มีแหว่งมีบุบมีนู่นนี่นั่นบ้างนะครับเพราะว่าการเก็บรักษาเราไม่ได้เก็บดีนะครับแต่สิ่งที่เรานำมาโชว์นี้คือเราดูแล้วมันสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วน่าเชื่อถือแล้วเรา บอกกันแล้วเราก็แบ่งปันกัน นี่คือสิ่งที่ใหญ่ชินบัญชรมอบให้ทุกคนทุกท่าน ในช่องทาง YouTube FC ใหญ่ชินบัญชร หากท่านใดสนใจหรือ พูดคุยกับเราเราก็ยินดีนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในการทำคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าเรามีอะไรอีก รับชมกันคลิปหน้าครับผม